หันธรรมยังอุทิสนาทิทานาคาทายโยพนามาเส อิมินาปุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตรา อุปัชฌาผู้เลิศคุณ อาจาริยูปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา สุนจันและราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมมาราชอินทาจา พรหมานและอินทราช โลกปาลาจเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาล ยะโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มัชตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จ้องปราณ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสารทุกทวนหน้าอย่าทุกทน ปุญญานิปกตานิเม บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสามอย่างล้น ขิปังปาเปทโวมะตัง ให้รู้ถึงนิพพานพรัน อิมินาปุญญากรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำ อิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ขิปปาหังสุรเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัด ตัณหุปาทานาเจทานัง ตัวตัณหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานโตมะมัง กว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดาน ยะถาชาโตภเวภเว ทุกๆ ภพที่เราเกิด Ujucittaṃ satipaññā มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ Sallekho viriyamhinā พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย Mārā labhantu nokāsaṃ โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย Kātuñca viriyesu me เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจม Buddhādhipavaro nātho พระพุทธผู้บวรนาถ Dhammo nātho varuttamo พระธรรมที่พึ่งอุดม Nātho paccekabuddho ca พระปัจเจกพุทธสงฆ์ Saṅgho nāthottaro mamaṃ ทบพระสงฆ์ที่พึ่งผยอง Tesottamānubhāvena ด้วยอานุภาพนั้น Mārokāsaṃ labhantu mā ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง Dasapuññānubhāvena ด้วยเดชบุญทั้ง 10 ป้อง Mārokāsaṃ labhantu mā อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทอญ